สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ อยู่ที่
ริมลากูน
อยู่กับธรรมชาติบรรยากาศชิลๆ เหมาะกับการพักผ่อน
อันนี้มาครั้งที่สองแล้วเนาะ ครั้งแรกอะทำคลิปทางเฟซแล้วก็โดนแบนไปแล้วนะคะ
ขณะรอเครื่องดื่มแล้วเราก็จะ move ไปดูบรรยากาศที่อื่นต่อนะคะ
Thank you. ตอนนี้ไม่รู้จะเลือกมุมไหนนะคะ ดูบรรยากาศนะ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆ กาแฟรสชาติใช้ได้เลยนะคะที่นี่ ชามะนาวเป็นไงบ้างคะ
กลมกล่อมมากเลยค่ะ เปรี้ยวสดชื่น
รีวิวที่นี่นะ รสชาติกาแฟเครื่องดื่มใช้ได้นะคะ เคยมากินขนมจีน ถ้าใครได้ติดตามทางเฟซก็จะรู้ บาร์บีคิว ขนมจีนนี่ก็คือ สุดยอดอยู่แล้ว สำหรับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ มีธรรมชาติ มีน้ำ ใครที่มาวังน้ำเขียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ ที่อยากจะมาชมธรรมชาติมานั่งชิลๆ อันนี้เรามาหน้าหนาวนะ มันก็จะบรรยากาศหนาวๆ แต่ถ้ามาหน้าร้อนนี่น่าจะดีเลยเนี่ย ลมโกรกตลอดเลย ใครที่จะมาวังน้ำเขียวนะคะ ที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการมานั่งพักผ่อนชิลๆ